ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
หน้ากูเหมือนคนจับแบบคนซาฟารีเวิลด์
เหมือนนั่งลงเลย
จับสัตว์ป่า
นั่งลง
โอ้โห
อ้วนนั่งลง ตัวใหญ่แล้วอ่ะ เวลากินข้าวซุงไม่ชอบให้กวน
ใครชอบให้กวนบ้าง ชอบปะล่ะ
ชอบ เพราะว่าอิ่มแล้วไง <laughs> กินให้หมดก่อนอันนี้อร่อยมาก ตอนนี้เรากินเนื้อย่างอยู่ทุกคน แต่ว่าการกินผัก
การเก็บไปได้ไม่มีที่เลย
เราห้ามพูดเสียงดังเพราะว่า มีคนกินข้าวอยู่
เอาแมวกูเข้ากล้อง
อ่ะ งอนอีกนะ เหนียงเนี่ย ปุ๊บปุ๊บเข้ามา
ใครว่าผมตัวเล็กลงบ้าง
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนี้มันกินผักแล้วนะ เดี๋ยวนี้มันกินผักละ
ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
ทุกคนการต้องกินจริงๆการอิ่มแล้วแต่ว่าการต้องกินให้เยอะๆเพราะว่า
ตัวเล็ก
ตอนนี้การกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ตอนนี้หนักประมาณ46 47แล้วกำลังจะแบบให้หนักประมาณ49
ตอนแรกบอกจะเอาแค่45
พอแล้วขึ้นมาอีกแล้วกัน
นะเอาที่เราลง ทุกคนรู้ป่าวว่าการกินแบบ IF อ่ะ มันย่อมาจากอะไร
อยากให้พูดค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังทำ IF อยู่ ทุกคนรู้จัก IF ป่ะ เสียงฝนดังมาก
มาก
แต่ว่ามันคืออันนี้
ฝนตก
รู้จักไออสูงเท่าไหร่ ฉันว่าต้องเอาไอ้นี่ออก เสียงมันดัง
เหรอไม่ใช่เสียงนี้นะครับเสียงตกเสียงฝนตก
ไอ้ไมค์อยู่ตรงนี้เอง
เหรอ อย่าชนดิ ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณ
อย่าชน
ใช่ อะไร
อย่าชนการ์ด
การเอาเบาเสียงดังเลยครับ
ซุงตัวใหญ่ ซุงอย่ามาชนการ์ดอยากแตะต้องตัวก็ไม่บอก เนี่ยเอาอีกแล้วชนการ์ดอีกแล้ว อยากแตะต้องตัวก็ไม่บอก
IF ย่อมาจาก Infinity กินเท่าไหร่ก็ได้ ซุง IF อยู่อะ
ไม่ใช่
Infinity
ไม่ใช่
เนี่ย If hungry then eat
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไอ้มั่ว ไอ้ซุงบอกการ์ดซุงจะทำ IF แล้วนะ กินไม่หยุด
IF ไง Infinity
กินไม่หยุด
รู้ไหมฝนตกตอนไหน
จะหมดละ
กูอิ่มมากเลยว่ะ ชิบ ฝังฉุบปะ ฝังฉุบเลี้ยงทางร้านอ่ะ
อิ่มบอกพอละ ไม่ของการ์ดปะ
ใช่ โอ้ย
ไปแล้วแฝง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องโอนเงิน สแกน แสน
ค่ามื้อละแสน ก็เล่น
โอเวอร์เกิน
6,900 6966.66อุ้ยเลขสวยจังเลข6969อ่ะ
แพงเลย6966
สลัดกิวกิวเต้120 บาทซุปมิโซะ80
อิ่มมาก
นี่ถ้วยละ70แหละ อิ่ม
อิ่มแบบอยากให้การ์ดขับรถกลับบ้านนะ
กูขับกลับเอง
สวัสดีเมเยอร์
ไม่ไหวละ อิ่ม
กูบอกแล้วอย่าสั่งเยอะ มึงสั่งเยอะ สวัสดีเลย โอ้มึงกินผักหมดว่ะสุดจัด
ดูละ ข้าวกินได้หมดเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง พอละไม่ไหวละ
ซุงไม่ชอบให้กินซุงไม่ชอบให้กินตอนกวน ซุงไม่ชอบให้กวนตอนกิน
โต๊ะทำไมอ่ะ โต๊ะทำไมอ่ะ อย่ามาเบียด
ซุงไม่ชอบให้กินตอนกวน
จุงไม่ชอบให้กวนตอนกิน โอ้โหฟ้าร้อง ดังมาก
ถึงว่ากลับได้นะรถเราจอดติดตรงเนี้ย
เอาเดี๋ยว